เนี่ยเขาเรียกต้นไผ่น้ำ พี่น้อง ผมปลูกเอาไว้สำหรับ เป็นพืชคลุมหน้าดินในสวนองุ่น เนี่ยในสวนองุ่นผมก็ จะปลูกทั้งหมดเลยทั้งสวน เนี่ยต้นองุ่นพี่น้อง เนี่ยผมก็จะปลูกอย่างนี้ทั้งสวนหมดสวนเลยนู่นก็ต้นองุ่น ผมจะปลูกไว้ทั้งสวนในโคนมันจะปลูกไว้เป็นหญ้าคลุมดินพี่น้อง ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เนี่ย ให้มันชุ่มชื้น มันสามารถช่วยเหลือ ในด้านเกษตรของเราได้เป็นหญ้าคลุมดินพี่น้องผมปลูกไว้ นู่นน่ะเห็นไหมสวนองุ่นผมจะทำให้หมดสวนเลย นู่นน่ะพี่น้องเห็นไหมทั้งสวน นะผมจะให้มันคลุมดินแต่ถ้าเราตัดอย่างนี้พี่น้อง ตัดแล้วเราก็เอาขี้วัวขี้ควายมาโรยทับได้เลยถึงมันจะตายบ้างก็ไม่เป็นไรเป็นหญ้ารากลอยนะพี่น้องรากมันลอย แค่สะกิดรากมันก็เด้งขึ้นนะพี่น้อง เนี่ย ผมทำอย่างเงี้ยแม้แต่ในกระถางทุเรียนผมก็ใส่นะเนี่ย ในกระถางทุเรียนกระถางมะนาวผมก็ใส่ เนี่ยต้นมะนาวเห็นไหม เนี่ย ผมใส่ทั้งสวนพี่น้อง เนี่ย ดูได้เลย เนี่ย พูดถึงว่าเราจะ เอาดินมาพูนต้นองุ่นอย่างนี้นะพี่น้องเราก็เอาดินมาทับไปเลยมันไม่ตายหรอกพี่น้อง มันไม่ตายเอาดินทับไปเลยส่วนหนึ่งมันก็เหลือมันก็จะขึ้นเหมือนเดิม นะเราไม่ถึงการทับให้มันหมดใช่ไหม เราก็ ให้มันเหลือๆเอาไว้บ้างมันไม่ตายหรอกพี่น้องพูดว่าเราจะพูนดินเราทับไปเลยเราจะให้ปุ๋ย เราก็ทับไปเลยแต่ถ้าเราไม่ทับนี่แล้วเราต้องใช้ชีวพันธุ์ของกรมพัฒนาที่ดินอ่ะพด1ถึงพด16 17พี่น้องเราต้องใช้พดของกรมพัฒนาที่ดินเพื่ออะไรพี่น้อง เพื่อว่ารากนี่มันจะต่อรากสำหรับเป็นพืชเขาเรียกว่า ป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อแบคทีเรียรากมันจะต่อรากกันไป พอเราพ่นใส่ต้นใส่ยอดแล้วมัน ก็จะต่อรากกันไปพี่น้อง มันก็จะทำให้สวนเราเนี่ย ไม่มีพืชมารบกวน ไม่มีศัตรูพืชมารบกวนนะพี่น้องไม่มีศัตรูพืชมารบกวนมันก็จะช่วยเราได้ไประดับหนึ่งนะพี่น้องผมทำอย่างนี้ผมใช้พอดอของกรมพัฒนาที่ดินทั้งหมดเลยเนี่ยเวลาผมขีดไปเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันก็จะไม่เป็นโรค เนี่ยอย่างเงี้ยนะพี่น้อง เนี่ยต้นนี้ดีนะไม่เป็นโรคพี่น้อง มันไม่เป็นโรคด้วยมันงอกงามดี แต่มันก็เป็นพืชสำหรับว่า เอารักษาคนได้ เป็นยาสำหรับโรคไตพี่น้องตัวนี้อย่างดีเยี่ยมเลย นะครับ